เฉลยแล้ว เพราะมีสิ่งนี้จึงขลัง คำบอกเล่าของหลวงปู่ศิลาและพระเกจิดังหลายท่าน ท่านผู้ฟังคะ ทำไมเครื่องรางของขลังของพระเกจิหลายๆท่าน จึงโด่งดัง มีพุทธคุณสูง เป็นที่ต้องการของผู้มีความเชื่อความศรัทธา ทั้งในและต่างประเทศ คลิปนี้บัวบูชาขอรวบรวมคำบอกคำสอนของพระเกจิหลายท่าน มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เพจหลวงปู่ศิลาได้บันทึกเอาไว้ว่า คำสอนหลวงปู่ที่อธิบายง่ายๆ ฟังแล้วเข้าใจลึกซึ้งถึงหัวใจยิ่งนัก มีลูกศิษย์ถามว่า หลวงปู่ครับ วัตถุมงคลมันศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไร คนเอาไปใช้ไปห้อยเขาบอกว่าดี มีประสบการณ์ต่างๆนานา หลวงปู่เสกอะไรลงไป สอนได้บอกครับ หลวงปู่เมตตาตอบว่า ก้อนหินก็ศักดิ์สิทธิ์ได้ พร้อมคายก้อนหินสีดำออกจากปาก อันนี้มีเทวดารักษา ยื่นให้ผมดู ท่านอธิบายต่อไปว่าเห็นพระพุทธรูปไหม พระพุทธเจ้านิพพานไปนานแล้ว แต่ทำไมพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ คนไปกราบไหว้ได้สมประสงค์ เพราะคุณของพระพุทธเจ้าไงถึงศักดิ์สิทธิ์ เทวดาเทพต่างๆเป็นแสนแสนล้านล้าน เห็นคุณพระพุทธเจ้า ต่างมาอารักษ์พระพุทธรูป เวลาคนไปขออะไร เทวดาก็สนองอานิสงส์ เหมือนขอเงินแม่ ขึ้นอยู่กับแม่จะให้หรือไม่ให้ สมเหตุสมผลหรือไม่ ขออะไรไม่ดีแม่ก็ไม่ให้ แต่สิ่งที่แม่มีตลอดคือคุ้มครองลูก วัตถุมงคลก็คือกัน ค่อยก็ขอเทพเทวดาให้มาคุ้มครอง หากแม้นภพนี้ภพหน้า ค่อยถึงนิพพานไป ก็ตามรักษาใครไม่ได้แล้ว มีแต่เทวดาเท่านั้นสิทำหน้าที่แทนต่อไป ครูบาอาจารย์ทั้งนั้น สามสิบสี่สิบองค์ก็ช่วยกันอธิษฐานดังนี้ เทพเทวดาเป็นล้านเป็นโกฏก็จะสนองคำอธิษฐานหมู่ข่อยเอง ลูกศิษย์บอกว่าผมเองถึงกับสะอึก เห็นปฏิปทาท่าน ท่านจารตะกรุดเขียนยันวนๆ ไม่เป็นอักขระเหมือนเขียนเล่น แต่ใครจะรู้ว่าพลังจิตของท่าน ท่านบริกรรมอะไรระหว่างจาน และทำไมเราถือครองใช้สำฤทธิ์ผล หลวงปู่สอนครั้งนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน ง่ายๆ แต่ลึกถึงหัวใจ ท่านผู้ฟังคะ สอดคล้องกับเว็บไซต์อุทยานธรรม ได้บันทึกการตอบปัญหาของอาจารย์ชัยณพล เรื่องพระพุทธรูปทำไมมีหลายชื่อ และทำไมจึงศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ว่า ผู้ถามถามว่า พระพุทธรูปเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า ให้เรายึดเหนี่ยวใช่ไหมคะ แล้วทำไมพระพุทธรูปถึงจะต้องมีหลายๆชื่อ เช่น มีพระพุทธชินราช พระพุทธโสธร ถือว่าเป็นพระพุทธเจ้าองค์เดียวกัน หรือเป็นปัจเจกพระพุทธเจ้าหลายๆพระองค์คะ อาจารย์ชัยณพลตอบว่า พระพุทธเจ้าทั้งหมดจากทุกกาแล็กซี่ ซึ่งไปอยู่ในพระนิพพานแล้วนับไม่ถ้วน แต่เฉพาะที่ตรัสรู้ในโลกนี้มีแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบแปด พระองค์ และจะมีไปจนครบ หกสิบสี่ พระองค์ โลกนี้ก็ไม่สามารถตั้งอยู่ได้หมดอายุไข ดังนั้นจึงมีพระพุทธเจ้าในอนาคตในโลกนี้อีก สามสิบหก พระองค์ มีเยอะพอที่จะบรรลุธรรมได้ทัน แต่ก็ไม่เยอะพอที่จะให้เหลวไหล ให้ตั้งใจปฏิบัติตั้งแต่เดี๋ยวนี้เป็นต้นไป ทำไมต้องตั้งชื่อพระพุทธเจ้าหลายชื่อ ก็ต้องไปถามคนตั้งว่าท่านตั้งมาด้วยเหตุผลอันใด ทำไมต้องมีชื่อต่างๆกัน ผมไม่ได้ตั้ง ตอบไม่ได้ แต่ถ้าไม่อยากเวียนหัว ก็เรียกพระพุทธเจ้าหรือพระผู้มีพระภาคกลางๆก็ได้ หมายถึงทุกพระองค์ หรือระบุไปเลยว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ก็ดี ผู้ถามถามว่าอย่างเซียนเล่นพระเขาจะบอกว่า พระที่มีพุทธคุณเช่นเบญจภาคี ก็จะแคล้วคลาดอะไรประมาณนี้ จริงๆแล้วเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า หรือว่าคนยึดถือเชื่อมั่นกันไปเอง อาจารย์ชัยณพลตอบว่า คือมันเป็นมติของสวรรค์ว่า ถ้ามีใครสร้างรูปพระพุทธเจ้าขึ้นมา ด้วยเจตนาอันถูกต้อง ด้วยวิธีการอันชอบ ให้เทวดาไปอารักขาอย่างน้อยหนึ่งองค์ อารักขาพระพุทธรูปด้วยเหตุนี้ เวลาเราไปบูชาพระตามวัดต่างๆ บางทีก็ได้ตามที่เราขอ เพราะเทวดาที่ดูแลพระพุทธรูปให้พร ต่อมาก็มีคนหัวใส แทนที่จะไปหาพระที่วัด ก็เอาพระมาไว้ที่บ้านดีกว่า ก็เลยจำลองพระมาเป็นเก้านิ้ว ห้านิ้ว บางคนบอกบางทีเราเดินทาง พระไม่ได้ไปกับเรา เอามาทำเป็นองค์เล็กๆห้อยคอดีกว่า ถ้าทำถูกต้องชอบทำจริงๆ เทวดาท่านก็จะดูแล ที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะเทวดาเนรมิตให้คราวนี้ เทวดาจะเนรมิตให้ก็ต้องดูว่า หนึ่ง เราศรัทธาจริงหรือเปล่า สอง เราปฏิบัติศีลเหมาะสมหรือเปล่า สาม เรามีกรรมประมาณไหน ท่านก็จะพยายามจัดสรร เอื้ออำนวย เหมือนคนเป็นแฟนคลับเดียวกันก็สงเคราะห์กัน พุทธานุภาพเป็นอาจินไตยมีอยู่ตลอดเวลา เพราะพุทธานุภาพจึงเกิดพุทธคุณ คือเทวดาจัดระบบดูแลพระพุทธรูป จึงขึ้นอยู่กับเทวดา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเบญจภาคี พวกที่ตั้งใจทำเป็นพุทธบูชาจริงๆท่านก็ดูแล แต่ถ้าทำเพื่อการค้าท่านไม่สน เพราะท่านไม่ได้ใช้เงิน ดังนั้นพวกที่ทำเพื่อการค้าล้วนๆไม่มีอานุภาพอะไร ผู้ถามถามว่าแล้วพวกเรามีเทพอารักขาไหมคะ อาจารย์ชัยณพลตอบว่า ระบบอารักขาเป็นระบบอาสาสมัคร เหมือนตอนเราเกิดก็จะมีระบบอาสาสมัครมาดูแลเรา เรียกว่า Guardian Angel หรือเทพอารักขา คือเนื่องจากบนสวรรค์มีจำนวนเทวดาเยอะมาก พระพุทธเจ้าเปรียบอย่างนี้ ถ้าจำนวนมนุษย์ทั้งโลกเท่ากับมะขวิด ประมาณแคนตาลูปหนึ่งกระบุง จำนวนเทวดาบนสวรรค์เท่ากับเมล็ดงาหนึ่งกระบุง กี่เท่าล่ะ เอาเมล็ดงากี่เมล็ดใส่เข้าไปในลูกแคนตาลูปหนึ่งลูก เปรียบเทียบกันอย่างนั้น แล้วเทวดาทุกคนสบายหมด ใครอยากไปไหน นึกปุ๊บก็ไปเลย อยากแต่งตัวยังไง นึกปุ๊บก็เป็นอย่างนั้นเลย สำเร็จด้วยอำนาจใจ ทุกคนสบายใจได้ดังใจหมด เทวดาเลยไม่ค่อยมีโอกาสทำความดีแก่กันและกัน ยกเว้นปฏิบัติธรรมและเรียนสัจธรรม นอกนั้นไม่มีโอกาสไปช่วยอะไรกัน และเมื่อหมดอายุเทวดา ก็จะต้องไปเกิดตามที่ต่างๆ เมื่อท่านสุขสบายอยู่นั้น ก็เลยคิดว่า จะทำอย่างไร เราจึงจะได้มีโอกาสทำความดีมาต่ออายุตัวเอง หรือตายแล้วก็ได้ให้อยู่บนสวรรค์ต่อ ไม่ต้องลงมาโลกมนุษย์หรืออบาย โลกมนุษย์นี่ถือเป็นอบายของสวรรค์ คือต่ำกว่าสวรรค์ ดังนั้นจะทำความดีบนสวรรค์อย่างไร มนุษย์นี่เองที่พอใกล้เรา และพอช่วยได้ ก็มาอาสาสมัครช่วยมนุษย์อย่างเป็นระบบ ก็คือมาเข้าคิวเป็นเทพอารักขา เขาก็จะจัดสรรให้ว่าตอนนี้จะมีเด็กเกิดที่นี่ ใครบ้างที่เคยมีความสัมพันธ์กับเด็กคนนี้มาก่อน เป็นปู่ย่าตายาย เป็นเพื่อน เป็นคนรัก เป็นครูบาอาจารย์ เป็นอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีสิบองค์ก็ดูว่า ใครบ้างที่มีสภาวะจิตใกล้เคียงกับเด็กคนนี้ เอาท่านนี้ดูแลเด็กคนนี้ เป็น assignment ด้วยระบบอาสาสมัคร เป็น volunteer เราจะสังเกตได้ว่า เวลาเด็กเกิดใหม่ๆ เขาจะบอกเห็นโน่นเห็นนี่ ลาวเรียกว่าแม่ซื้อ ฝรั่งเรียกว่า Guardian Angel คนไทยเรียกเทพอารักขา แล้วแต่จะเรียกกันไป เด็กทารกมักจะเห็นหัวร่อต่อกระซิก เล่นกันได้เป็นธรรมดา แต่พออายุมากขึ้นไปโรงเรียน ความคิดชักเยอะ ไปเข้าสังคม อารมณ์ชักเยอะ จิตเคระสมาธิถดถอย ชักจะติดต่อกับเทพอารักขาไม่ได้ พอติดต่อไม่ได้ ใหม่ๆท่านก็จะใช้วิธีดลใจ ให้เกิดจิตสำนึกที่ดี เด็กก็จะรู้สึกว่าไม่เคยคิดเรื่องนี้ แล้วทำไมมันผุดขึ้นมา สิ่งที่ผุดขึ้นมาคือการดลใจของเทพอารักขา ถ้าดลใจแล้วยังไม่รู้เรื่อง เริ่มกินเหล้าเมายา เริ่มเชื่อเพื่อน เริ่มหลงทีวี ไม่ฟังแม้กระทั่งพ่อแม่ เทพอารักขาดลใจไม่ได้ผล ท่านก็จะไปเข้าฝัน เวลาท่านเข้าฝัน บางทีเราไม่เข้าใจ ท่านก็จะเข้าฝันสามครั้ง ถ้าสามครั้งแล้วยังไม่สำเนียกอีก ท่านก็จะปล่อย ปล่อยวาง บางท่านก็จากไปเลย เลิกดูแล นั่นประการที่หนึ่ง ประการที่สอง พอเราปล่อยตัวเองให้เคระมากจนแสงจิตเราหายไป เทวดามองไม่เห็นนะ ถึงแม้ท่านยังตามดูแลเราอยู่ เอ๊ะ มันหายไปไหน เมื่อวานยังเห็นอยู่ตรงนี้ นั่นเพราะมนุษย์ปล่อยให้ตัวเองมืดมนไปด้วยกิเลส ไปด้วยจิตปรุงแต่ง ไปด้วยเรื่องหลงผิด กรีดกราดในเรื่องไร้ประโยชน์ เมื่อจิตเสียหาย แสงจิตก็หาย ท่านมองไม่เห็นช่วยเราไม่ได้ บางท่านก็รอ บางท่านก็ไป บางคนบ่นว่าทำไมสวรรค์ไม่มีตา นั่งก็กล่าวตู่เทวดาอีก ความจริงสวรรค์มีตาเยอะแยะ แต่เราไม่มีแสงจิตให้เทวดาเห็นเอง ดังนั้นรีบปฏิบัติจิตให้ผ่องใสจริงจังต่อเนื่องซะ อย่ามัวแต่เหลวไหล โวยวาย จะยิ่งตกต่ำนั่นเองค่ะ ท่านผู้ฟังคะ นอกจากทั้งสองท่านที่กล่าวมาแล้ว ยังมีพระครูวิลาสกาญจนธรรมด็อกเตอร์ ได้กล่าวไว้เมื่อเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ณ บ้านอนุสาวรีย์ ผ่านการถามตอบปัญหาธรรมเอาไว้ดังนี้ ลูกศิษย์ถามว่าทำไมสมเด็จวัดระฆังถึงได้ศักดิ์สิทธิ์ พระครูตอบว่าทำไมถึงได้ศักดิ์สิทธิ์ เพราะถ้าหากว่าเป็นบารมีพระพุทธเจ้าจริงๆศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ เพียงแต่ว่าใครจะสามารถอาราธนาพระพุทธเจ้ามาเพื่อทำพิธีปลุกเสกของได้เท่านั้น ส่วนใหญ่สมัยก่อนเขาจะใช้กำลังของสมาธิสมาบัติ เฉพาะตัวของครูบาอาจารย์แต่ละองค์ แต่ว่าหลวงพ่อวัดระฆังท่านเชิญพระมา มาถึงสมัยหลวงปู่ปานวัดบางนมโค ท่านให้หลวงพ่อเล็กปลุกเสกวัตถุมงคล หลวงพ่อเล็กก็จัดแจงเล่นสมาบัติแปดต่อเนื่องกันสามเดือนเต็มๆ ครบสามเดือนยกไปถวาย หลวงปู่ปานบอกว่าใช้ไม่ได้เอาไปทำใหม่ หลวงพ่อเล็กท่านคิดว่า ก็ทำเต็มที่ได้แค่นี้ แล้วจะทำอย่างไรอีกเล่า นึกไปนึกมา อ๋อ อาราธนาพระดีกว่า จัดแจงตั้งเครื่องบวงสรวง อาราธนาพระมาเสก หลวงปู่ปานบอก เออ ใช้ได้แล้ว ปล้ำอยู่สามเดือน สู้พระทำพักเดียวไม่ได้ เพราะว่ากำลังของเราไม่พอ ได้อภิญญาได้สมาบัติก็จริง แต่ถูกจำกัดด้วยเวลาและกฎของกรรม แต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของพระ เรื่องของเทวดาท่านสงเคราะห์ อายุเทวดาอย่างต่ำๆชั้นจาตุมหาราช ก็ต้องสองร้อยปีทิพย์ ชั้นจาตุมหาราชวันหนึ่งของท่านเท่ากับห้าสิบปีมนุษย์ เอาแค่อายุสองร้อยปีทิพย์ของท่านก็พอ ท่านเฝ้าไปเสียจนไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ กว่าจะพ้นหน้าที่เสียที แต่ถ้าเราทำเอง พักเดียวเราก็ตายแล้ว เพราะฉะนั้นการอาราธนาพระ ถ้าหากว่าเป็นเรื่องสำคัญ หรือว่าเหมาะสม พระพุทธเจ้าท่านจะเสด็จเอง ถือว่าสูงสุดยอดไปเลย ถ้าพระพุทธเจ้าไม่เสด็จ ก็จะให้พระอรหันต์องค์ใดองค์หนึ่ง อย่างพระโมคคัลลานะ พระสารีบุตรมาเป็นประธานในงาน ถ้าอย่างไม่ได้ ถ้าอย่างไม่มี ได้ท้าวสหัมบดีพรหม หรือพระอินทร์มาก็เหลือเฟือแล้ว ลูกศิษย์ถามว่าพระพุทธเจ้าเสกแวบเดียวก็ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม พระครูตอบว่า จริงๆมีหลายที ถึงเวลากำหนดใจนึกถึงท่าน ท่านบอกเสร็จนานแล้ว ต้องดูตัวอย่างชาวบ้านที่ตาคลี ไปกราบหลวงปู่แหวนที่ดอยแม่ปัง ตอนนั้นหลวงปู่แหวนยังอยู่ ยังไม่มรณภาพ หลวงปู่แหวนก็ถามว่ามาจากไหนกันเล่า บอกว่ามาจากตาคลี โอ้ยมาจากตาคลี แล้วทำไมต้องมาถึงนี่ ที่ตาคลีนะ อาจารย์ของฉันอยู่ที่นั่น ชาวบ้านก็ถามว่าใคร บอกว่าหลวงปู่ศรี วัดเขาถ้ำบุญนาค อาจารย์ฉันเอง ชาวบ้านบอกว่าหลวงปู่ศรีไม่ค่อยจะเสกของให้ เอาอะไรไปก็เอามือแปะแปะสามที หรือไม่ก็เอามือกอบกอบสองถึงสามทีก็ส่งคืนให้ หลวงปู่แหวนบอกว่า องค์นั้นกอบสามทีดีกว่าฉันเสกสามเดือน สำคัญอยู่ที่กำลังใจของท่าน ถ้าเข้าถึงความบริสุทธิ์อยู่เป็นปกติแล้ว คิดอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น ยังต้องไปเสียเวลาอะไร อย่างหลวงพ่อเนียมวัดน้อย เจ๊กในตลาดบางปลาม้า เอาน้ำใส่โถไปให้ท่านเสกทำน้ำมนต์ ท่านกำลังก่อสร้างอยู่บนหลังคา เออเอาไปเถอะใช้ได้แล้ว ไอ้เจ๊กก็ยัว อะไรวะ ไม่ได้เสกสักนิด บอกใช้ได้แล้ว พอเดินพ้นรั้ววัดก็จะเททิ้ง ปรากฏว่าน้ำแข็งหมดทั้งขวดโหล ก็เลยหลุดมือตกลงไปแตก กลายเป็นน้ำรูปขวด เลยต้องเอาผ้าขาวม้าห่อกลับบ้าน คราวนี้ก็เลยเชื่อว่าใช้ได้แล้ว แต่หลวงพ่อเนียมท่านทำยิ่งกว่านั้นอีก มีปลัดอำเภอคนหนึ่ง อยากจะเลื่อนเป็นนายอำเภอ ไปหาหลวงพ่อเนียม บอกว่าขอรดน้ำมนต์หน่อย หลวงพ่อเนียมท่านกำลังเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาของท่านอยู่ ท่านบอกว่าไม่ต้องรดหรอก โดดลงไปท่าน้ำหน้าวัดก็ใช้ได้ ปลัดอำเภอคนนั้นก็โดดตูมลงไป ท่าน้ำหน้าวัด อาบเสียยกใหญ่แล้วก็ขึ้นมา หลวงพ่อก็บอกเออใช้ได้จริงๆด้วย ได้เลื่อนเป็นนายอำเภอ ปรากฏว่าตอนหลังที่เขาขุดลอกคลองแม่น้ำหน้าวัด เขาขุดได้แผ่นยัน ไม่รู้หลวงพ่อเนียมเอาไปฝังไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ตกลงแม่น้ำหน้าวัดใช้ได้หมดเลย คนได้ก็คงไม่ยอมให้ใครหรอก ใครมาเอาได้ตีกันแน่ สมัยก่อนพอเขาผ่านหน้าวัดน้อย เขาจะวักน้ำมนต์พรมหัวเรือ ขอให้ขายของดีๆ แล้วก็ขายหมดจริงๆ ก็ท่านเล่นเสกเอาไว้แล้ว ลงแผ่นยันฝังไว้ใต้แม่น้ำเลย กำลังใจท่านที่ถึงแล้ว ก็เหมือนกับไฟฟ้าเป็นหมื่นๆโวลต์ แต่เมื่อไหร่ก็ถึงเลยนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้ขอน้อมกราบพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอน้อมกราบบุญญาบารมีของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาของข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน บัวบูชาขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้กัลยาณมิตรเป็นบุญกุศล หวังอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่าน นิพพานังปรมังสุขขัง เราจะมีนิพพานเป็นที่ไป สาธุ